ทั้งหมดทำความเคารพ
อ้าวสวัสดีครับ นักเรียนชั้นม ครับ นักเรียนชั้นม .1/1 นะครับ เราเคยเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับดนตรีมาบ้างแล้วนะครับในการเป่าขลุ่ยนะครับหรือเรื่องราวเกี่ยวกับการปฏิบัติดนตรีอะไรต่างๆวันนี้เรามาดูกันในเรื่องของ สิ่งที่เขาเรียกว่าวัฒนธรรมนะครับและความ เกี่ยวข้องกับดนตรีในชีวิตมนุษย์ของเรานะครับโดยเฉพาะที่เราเป็น คนไทยนี่นะครับ นักเรียนอาจจะรู้แล้วก็เคยสัมผัสกับ ดนตรีมาในชีวิตประจำวันมาบ้างเนี่ยนะครับอย่างตอนเข้าแถวทุกวันเนี่ยตอนเช้านักเรียนก็จะต้องทำไมครับร้องเพลงเคารพธงชาตินะครับนักเรียนก็จะได้ยินเสียงเพลงชาติหรือเปล่งเสียงร้องตามนะครับเนี่ย ใครที่บอกว่าดนตรีไม่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ยเป็นไปได้ไหม ไม่ได้นะครับมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเราเลย พอเพลงวันพ่อวันแม่มีงานราชพิธีอะไรต่างๆประธานมา ครูคมสันก็บอกทั้งหมด ตรงเคารพประธานตะดะดำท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 ำตะดะดำเพลงอะไรขึ้นมาครับเพลงมหาฤกษ์นะครับขึ้นมาต้อนรับประธาน พอประธานกลับเคารพประธานทั้งหมดตรงเพลงมหาฤกษ์ก็ขึ้นอีกรอบหนึ่งตะดะดำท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 ำนะประธานก็เดินกลับเห็นไหมดนตรีเกี่ยวข้องไหม ในราชพิธีก็จะมีเพลงร้องไม่ว่าจะเป็นเพลงสดุดีอะไรพระองค์ต่างๆนะครับหรือเพลงสรรเสริญพระบารมีนักเรียนก็ได้เปล่งเสียงร้องเข้าใจไหมนะครับ เรามาดู เรื่องนี้นะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องของพิธีการทาง เกี่ยวกับ ระดับพระบรมสานุวงศ์อย่างเดียวนะครับมันมีเรื่องของศาสนาก็มีด้วยแล้วไม่ใช่ประเทศเราทั่วโลกเขาก็ปฏิบัตินี่ครูหาคลิปมาตัวอย่างเล็กๆนะครับให้พวกเราดูนะว่าดนตรีเนี่ยเกี่ยวข้องกับสังคมยังไงนะครับ ดู นี่อย่างพิธีนี้นะครับเป็นพิธีของศาสนาคริสต์เนี่ย ในพิธีมิสซานะครับก่อนวันคริสต์มาสเขาก็มี บทเพลงในโบสถ์ของเขานี่พอรู้จักไหมครับโบสถ์ของศาสนาคริสต์นักเรียนเห็นภาพไหมเห็นไหมครับเห็นนะครับ ลองมาดูด้วยว่าเขามีไง พิธีมิสซาของ ศาสนาคริสต์นะครับ
ซาด้วยความตั้งใจ เป็นการเริ่มต้นของพิธีมิสซาในค่ำคืนก่อนวันพระคริสตสมภพ ขบวนพระสงฆ์โดยประธานในพิธีจะเสกถ้ำพระกุมาร ถวายกำยานและอัญเชิญพระเยซู จากนั้นเริ่มพิธีโดยการอ่านบทภาวนาจากพันธสัญญาเดิม พันธสัญญาใหม่ และกล่าวพระวรสาร ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคำสอนของพระเจ้าที่ตรัสผ่านทางองค์พระบุตร รวมถึงการเทศเตือนใจของพระสงฆ์ การประกาศยืนยันในความเชื่อและบทภาวนา คริสตชนในโบสถ์วัดแม่พระลูกประคำกะละวาต้องอยู่ในอิริยาบถสำรวม ตั้งจิตตั้งใจภาวนา รับศีลรับพร ขั้นตอนสำคัญของพิธีกรรมคือภาคศีลมหาสนิท การเสกศีลรับศีล ประธานในพิธีจะทำการเตรียมเครื่องบูชาถวายกำยาน หรือแผ่นศีลและเหล้าองุ่น หลังจากการรับศีลเป็นที่เรียบร้อยก็จะเข้าสู่พิธีปิด โดยหลังจากที่มีการจับฉลากของขวัญของรางวัล ประธานและคริสตชนที่ร่วมพิธีก็จะมายังรูปปั้นพระเยซูที่ถ้ำกุมาร เพื่อแสดงความยินดีในการพระราชสมภพด้วยการจูบลงที่เท้า พิธีมิสซานับเป็นพิธีกรรมสำคัญที่ศักดิ์สิทธิ์ เพราะเป็นพิธีกรรมเพื่อบูชาขอบพระคุณพระเยซูที่เป็นทั้งเครื่องถวายและเครื่องบูชาไถ่บาปแก่มวลมนุษย์ ฉะนั้นผู้เข้าร่วมพิธีต้องมีการเตรียมตัวทั้งภายในและภายนอก พร้อมที่จะเข้าร่วมงานเลี้ยงของพระเยซูเจ้า เขมิกาพรหมพันใจข่าวไทยรัฐทีวี
โอเค นักเรียนได้เห็นคร่าวๆแล้วนี่คือพิธีอะไรครับ มิสซาเป็นพิธีที่เกี่ยวพันนะครับ แล้วก็สำคัญของศาสนาคริสต์แล้วคริสตศาสนิกชนทุกคนนะครับ นี่ครูยังไม่ได้พูดถึงของไทยเลยนะ และระหว่างในการทำพิธีไปมีเสียงเพลงไหม มีขนาดมีการป้อนองุ่นนะครับ ในพิธีเขาก็ยังมีเสียงเพลงนะครับเวลาจูบเท้าของพระเยซูก็ยังมีเสียงเพลง ดังนั้นบทเพลงเนี่ยเข้าไปอยู่ในทุก กิจกรรมเลยทุกสังคมเลยใช่ไหมครับ นี่ของศาสนาอะไรครับ ศาสนาคริสต์คริสต์นี่เป็นศาสนาที่ทั่วโลกเขานับถือนะ และเธอคิดว่าทั่วโลกมีพิธีนี้ไหม มีหรือไม่มีครับ มี ดังนั้นเนี่ยชัดเจนแล้วเห็นไหมว่าเพลงก็มีส่วนสำคัญนะครับ ในกิจกรรมของศาสนา เรามาดูศาสนาอีกศาสนาหนึ่ง ซึ่งก็มีพิธีเพิ่มความมีพิธีที่ใช้ดนตรีเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ในพิธีด้วย นั่นก็คือพิธีของศาสนาพราหมณ์ ศาสนาพราหมณ์เป็นศาสนาที่เก่าแก่นะครับ แล้วก็เข้ามาในประเทศไทยอย่างช้านานนะครับ แล้วก็อยู่คู่กับศาสนาพุทธกันมา ศาสนาพุทธก็อีกแบบหนึ่งนะ ศาสนาพราหมณ์ก็อีกแบบหนึ่งถ้าจะพูดให้เธอเห็นภาพ พวกคนที่นับถือศาสนาพราหมณ์ก็จะนุ่งขาวห่มขาว แล้วก็มัดผม เคยเห็นไหมพวกที่มาทำศาลพระภูมิ แล้วก็มีเครื่องดนตรีอะไรของเขานะครับ ในการไล่บทสวดนะครับ เล่นประกอบบทสวด เคยได้ยินบ้างไหมหรือเคยเห็นบ้างไหมนั่นนะครับเนี่ยครับพวกของศาสนาพราหมณ์นะครับเขาก็ใช้ดนตรีเหมือนกันครูก็พอมีคลิปมาให้พวกเราดูตัวอย่างเล็กๆนะครับ พิธีพราหมณ์เป่าสังนะครับ สังนี่ถือว่าเป็นเครื่องดนตรีที่ใช้ในพิธีศาสนา สังนี่เขาถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์เป็นของมงคลนะครับ ถ้ามีสังในพิธีเนี่ยก็จะเสริมความมงคลให้พิธีนั้นนะครับ เข้าใจ บางคนบอก ถามว่ามันมาเล่นกับเครื่องดนตรีในวงต่างๆได้ไหมครูก็ไม่แน่ใจนักนะครับ แต่ที่เขาใช้มากสุดคือใช้ในพิธีของพราหมณ์นะครับเขาถือว่าเป็นเครื่องดนตรีที่ศักดิ์สิทธิ์และมงคลลองดูนะครับในที่ครูบอกนะพราหมณ์นี่นุ่งขาวห่มขาวมัดผมเห็นไหมครับนะ เป็นเสียงเรียก พวกโอยเทพพวกเหล่าเทพลงมานะครับ เห็นไหมครับ เห็นสังยัง ใช้เป่านอกจากเสียง สังแล้วนักเรียนได้ยินเสียงอะไรอีกครับ เสียงดนตรีไทยเสียงที่ประกอบในการพิธีเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นเพลงเสียงสาธุการที่ใช้ในเรื่องของเพลงพิธีมงคลพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเข้าใจไหมครับเนี่ยดนตรีมันมีส่วนประกอบแล้วก็อยู่ในทุกกิจกรรมของสังคมจริงๆเห็นยัง เห็นยังนี่คุณยังไม่ได้เอาภาพที่แบบว่าอยู่ในแถวนักเรียนอะไรซึ่งเธอปฏิบัติอยู่ทุกเช้าอยู่แล้วเข้าใจยังครับว่าดนตรีเนี่ยอยู่ใกล้เราเลยเพียงแต่ว่าเรามองมันอย่างจริงจังไหมและเห็นมันอย่างจริงจังไหมเนี่ยวันนี้ครูยกตัวอย่างให้เห็นนี่ขนาดพิธีของศาสนาที่เขาว่าเรื่องของดนตรีเนี่ยกับศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำไมครับอาจจะไม่ค่อยคู่กันนักนะครับในบท พระภิกษุสงฆ์ของเราก็มีข้อห้ามในเรื่องของดนตรีเหมือนกันแต่จริงๆแล้วศาสนาอื่นใช้ไหม ใช้ไหมครับใช้นะครับไม่ใช่ว่าศาสนาพุทธไม่ใช้นะก็ใช้นะครับเป็นบางโอกาสอยู่เหมือนกันเช่นเปิดบทเพลงที่ เข้ากับงานนะครับเช่นงานศพก็จะมีเพลงเศร้าๆเสียงขลุ่ยเศร้าๆเสียงซอเศร้าๆใช่ไหมนะครับเนี่ย ดนตรีเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่มีพลังมากในการสื่อสารออกมานะครับนักเรียนก็จะเห็นแล้วว่าดนตรีอยู่คู่กับวัฒนธรรมและสังคมไทยนอกจากสังคมไทยแล้วทำไมด้วยครับทั่วโลกเลยไหม ทั่วโลกเลยนะครับวันนี้เข้าใจยังว่าสังคมเราเนี่ยอยู่คู่กับดนตรีมาโดยตลอดโอเคแล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวเรามาดูครั้งต่อไปว่ามันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้เพียงเท่านี้ก่อนโอเคไหมครับ